สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาถนอมอาหารกันนะคะ เราจะมาทำ graavikala เป็นการถนอมอาหารแบบฝรั่งเนาะก็จะใช้ปลาตัวนี้นะคะ จะเป็นปลาอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าชอบกินแซลมอนนะคะ ก็จะใช้แซลมอนตัวนี้ แล้วก็เกลือนะคะ ก็จะเป็นเกลือเม็ดใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เป็นเกลืออย่างนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลแล้วก็มีผักชีด้วยค่ะ ผักชีตัวนี้นะคะ หอมมาก ตัวนี้ค่ะ มาดูกันค่ะว่าขั้นตอนการทำจะทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นแซลมอนที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาพักไว้ก่อน แซลมอนของเราใช้ 400 กรัม ก็ใช้น้ำตาล ใส่น้ำตาลสักครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ
Raketti korkealle taivaaseen.
โดยประมาณนะคะ
Eikä. Hyvä raketti.
นี่ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ก็คือก็คนๆให้มันเข้ากันนิดนึงอะค่ะ แล้วก็เอาไปทาในปลาของเรา เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เกลือประมาณนี้แล้วก็น้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะ คนๆให้เข้ากันนิดนึง นี่ค่ะ
Olen toi kuussa.
แล้วก็โรยในกล่องของเราไปก่อนนะคะ
No niin, sillä pystyy hengittämään sitä
ดูแล้วปลาชิ้นใหญ่เราน่าจะต้องใส่เพิ่มนะคะทุกคน
Missä kuussa on?
แล้วเกลือมันเม็ดใหญ่ใส่ลงไปใส่ให้หมด
Kuussa on?
Oot siinä puussa, mikä kiertää tätä maata.
ก็ ทำเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่เพิ่มอีกสัก1ช้อนนะคะ ใส่เกลือเพิ่มอีก1ช้อน แล้วก็น้ำตาลครึ่งช้อนชา แล้วก็เอาเจ้าปลาของเรานี่ลงไปเลยค่ะ
Avaa kansi mulle.
นี่ นะคะ
Se on kapteeni.
แล้วก็เอาเกลือทาเลยค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ เกลือก็จะดูดตัวนี้นะคะ มันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อปลาของเรานะคะ
Oot, tulet takaisin maahan.
Oinko
นี่ค่ะ ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะทุกคน
Ihan kotona. Oliko kiva reissu?
ที่สุดนะคะทุกคน
Oita sielläkin kypärä.
ก็
Ei tuo ole
จะหั่นแบบสวยๆใส่ก็ได้นะคะ แต่นี่ก็คือแบบเร่งรีบเนาะ
Tää.
ใส่ลงไปเลยค่ะ
Kiitos vähän poika.
มันก็จะดับคาวได้ระดับหนึ่งนะคะ ผักชี ประมาณนี้นะคะ ตอนกินก็ถ้าใครไม่ชอบก็เอาออกก็ได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นทิ้งไว้สัก1คืนนะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะว่าพรุ่งนี้ เขาจะเป็นยังไงนะคะ
Se raketti
นี่ค่ะ
Joo.
Oiko se sinä?
Äi, kun se rakensi moottori, se piti kova ääntä, kun siinä lensi.
นี่ ปิดให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันต่อพรุ่งนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
Isi pitää tulla mukaan.
นี่นะคะ ปลาที่เราหมักไว้เมื่อวานนะคะ
Siellä oli aika kiva.
ข้ามมา1 คืนแล้วเนาะ
Minä tulin lumimaahan.
มาดูกันค่ะ
Ei siihen.
Ei ole tuossa lumimaata.
นี่นะคะ
Eiku kaikki taulut on sama.
เนื้อปลาก็จะ
Sama maa on kaikki taulut. Niin, ne on kaikki sama.
นี่นิดนึง มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็จะแข็งแข็งนิดนึง ไม่ยุ่ย ไม่ไอ้นี่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือวิธีการถนอมอาหารของ
Puikonen.
Ei minä vielä.
คนทางนี้นะคะ
Isillä oli liikaa vauhtia. Niin haluatko tonne vai?
Joo.
No se on sama.
กำลังอร่อยเลยค่ะทุกคน
Pääse. Ei sinne pääse. Ei niin pääse. Paina tähän keskelle.
นี่ค่ะ
Ville, Ville. Istuta isi pistää pelin pois.
ไว้ทานกับขนมปังนะคะ หรือว่าจะกินเล่นก็ได้ แต่หนูชอบเอามาทำ
Mennäänkö toiseen maahan?
อันนี้กินกับ
Voihan me mennä joo.
วาซาบิ ก็จะแบบ วาซาบิก็จะเผ็ดๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ เจ้าปลานี่ก็จะออกเค็มๆหน่อย
Mennään tänne.
คือมันเข้ากันอะค่ะทุกคน คือรสชาติมันได้มาก
Mihin maahan?
อร่อยมาก ไปลองทำกันดูค่ะ วิธีนี้ไม่ยาก คืนเดียวได้ทานเลยนะคะ หรือถ้าใคร อยากจะแบบลองทำแล้วกินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ด คิดว่าได้นะคะทุกคน ลองทำดูค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะลองเหมือนกัน ลองวันนี้แหละค่ะ มาดูกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็คือจะมาลองชิมให้ทุกคนดูนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อะไรคะ
Kurkku.
นี่ค่ะทุกคน มาลองกันเลยค่ะ
Kaksi kurkkua.
ก็จะมีเสียงเจี๊ยวจ้าวนิดนึงนะคะทุกคน มีลูกเล็กก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบยั่วๆเลยนะคะ มาลองชิมกันดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหน แต่คือสามีบอกว่า เธอทำปลา อร่อยแล้วทำไมเธอต้องเอามากินกับ น้ำจิ้มเผ็ดๆ แต่ คนไทยอะค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องมา อร่อยค่ะทุกคน มันอร่อย นี่ค่ะทุกคน อร่อยมากๆ รสชาติดีค่ะทุกคน คือเนื้อปลามันก็จะมีความเค็มนิดๆของเกลือนะคะ แล้วก็ เนื้อปลาตัวนี้มันก็จะออกมันๆเค็มๆ พอมาเจอกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นี่คือแบบ เข้ากันมาก อร่อย อร่อยค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรานะคะ วันนี้ก็ ขอลาแค่นี้ค่ะทุกคน มาชิม ปลาให้ดู นะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ